สวัสดีครับผม BestGaming นะอันนี้ก็คือ Mini Ninja part ที่ 7 เย่ไปลุยกันเลย ไอ้นี่พ่อค้าไม่ยุ่งไม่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 กูไม่ซื้อของมึงไอ้เหี้ย รังแกพ่อค้าสมัยครับ เอาตัวที่ใกล้ๆก่อนแล้วกัน ตรงนี้ เฮ้ยลองหนดีเฮ้ยเอาเหี้ยไม่ลองหนละมันมากันเต็มเลยสัตว์ ไประเบิด ระเบิด ระเบิดอีกรอบนึง ระเบิดไหม ตายตายกันเพียบเลยมึง ใช้เลย โดน2โดน3ละหายตัวหนึ่ง ได้ตัวนี้2 3 4วายหลบเฮ้ยเหี้ย ปับปับปับ เรียบร้อย โอเคเหลือข้างบนใช่ไหม ระเบิดใช้ดีไว้แม่งต้องซื้อมาเยอะแล้วทีหลัง พ่อค้ามีระเบิดไปเนี่ย <laughs> ระเบิดแม่งใช้ดีไปเหี้ยกูชอบกูชอบดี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  ลองหนลองหน ลองหนสิเฮ้ย แทงนี่ต่อยตาย stealth kill โอเค ดีถ้าทัน ไม่ทันนี่ได้บวกอ่ะ มาโอเค ผมจะเก็บ ulti ไว้ใช้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน นี่ได้ ulti เพิ่ม ไป ทีบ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  แม่งกวนตีนกวนตีน อุ้ยทีบผิดไอ้เหี้ย มา ทีบกลับไปคืน ตาย รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอซื้อ แล้วยิง ตายเฮ้ยเหี้ยเต็มเลย ยิงไว้ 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 ตาย เขียนด้วยความรวดเร็วโอ้โหไม่ฮะ ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ระเบิด สวัสดีเฮ้ย เหลือรอดตัวหนึ่ง ตาย ใครสั่งให้มึงรอดเนี่ย เหี้ยระเบิดแม่งใช้มันวะเฮ้ยโอเคชอบไม่มีอะไรเนาะ เช็ค โอเคไม่เป็นไรไป อ้าว มีอันนี้อยู่ข้างใน เปิดออกมาเรียบร้อย โอเค ปากเขาให้ เดี๋ยวยามาโอเค ระเบิดแม่งใช้ดีอ่ะเหลืออยู่กี่ลูกกันเนี่ยเหลือ2ลูกโอเค ใช้ดีใช้ดีผมชอบมากเลย โมโหเรื่องไข่เจียวอีกอะ แทง แทง อุ้ย มันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้วไง อุ้ยหอกหอกหอกใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ระเบิด เหลือลูกเดียวละ ผมต้องยิงสด ไม่ต้องก็ได้มั้ง ปั๊บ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 หาย สวัสดีจ้า อะไรอะไรมึงเป็นที่อะไรมึง อะไรอะไร ปับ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 หายเดี๋ยวมึงตัวเดียวละมาเพื่อนมึงตายหมดแล้ว เฮ้ยเรียบร้อย เดี๋ยวเช็คก่อน ไม่มีรอยอ้าวตรงนี้มี มีนอนตรงนี้ โอเคปลดปล่อยนอนออกมากัน ขึ้นมาสิ อุ้ยเหี้ยไม่ได้ อ่ะอย่างนี้ โอ้เสียงเพลง ทำไมมันชวนขนลุกงี้เนี่ย อ้าวข้างบนมีงั้นผมต้องไปเคลียร์แล้ว ทีแรกว่าจะไม่ทะเลถลายนะ สักหน่อยแล้วกัน เหี้ยเลยหัว โดน รอมันยิง อุ้ยเหี้ยแม่ง หลบได้ เอาระเบิดไปแดก สวัสดีไอ้นายกอง ไปไหนอีกมานี่เลย ไอตัวขี้ปอดแหก อ่ะมา เอาพลังเอานี่เล่นลูกไฟแล้วกัน
火の玉の術。
โดนไหม ตายเรียบร้อ ไม่มีอะไรมีแค่รูปปั้น โอเคงั้นเก็บมาก็ได้ ผมไม่ได้เป็นพวกชอบฟาร์มของอะไรขนาดนั้นหรอก มาระเบิดโอ้ smoke bomb ระเบิดควันนี่เอง เอามาใช้หนีหน่อยก็ได้ ลองหนได้ชั่วขณะหนึ่ง ล่องหนได้นานอยู่เนี่ย วิ่งกับล่องหนยาวไปเลยอะเอาได้แล้วโอเคหายแล้ว กินยา เพิ่มเลือดเข้าไป สปรินยาวๆผม ไม่มีอะไร ข้างหน้ามี save โอเคงั้น save ก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล <laughs> โอ้โหเรื่องไข่เจียวอะไรเงี้ยมึงเงี้ยเยอะมากเลยครับ ผมจะบวกดีไหม ผมขอไปบวกแล้วกันมันเยอะมาก โอเคไป มันเยอะเกินไปผมสู้ไม่ไหวหรอก ดูดิแม่งเต็มเลยอะ ไปค่อยๆไป ทางไหนดีเอ่ยทางนี้ดีกว่าเนาะ บอสตดบอสตด โอเคมียักษ์2ตัว ไอ้เหี้ยนี่มองไม่เห็นหรอก ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ขอแค่เดินผ่านไปเฉย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไร สโมกบอมมา โอเคเผื่อไว้ก่อนนะผมไม่ใช่หรอก ไม่ได้ใช้ไม่ได้ <laughs> ใช้ตอนไต่ไม่ได้ โอ้ข้างล่างน่าเล่นนะเนี่ย มันก็สักหน่อยแล้วกันวะ
火の玉の術。
ยิงไป โดน เอ้ยใครยิงวะ
火の玉の術。
กูนี่แหละมา ตั้งรับได้ก็ตั้งไป พี่ไม่โดน
火の玉の術。
เรียบร้อย มียาอะไรแดกบ้าง ขอยาหน่อยแล้วกัน แดกเข้าไป เอ้ยเต็มเต็มเต็ม
火の玉の術。
ยิงไปครับผม โดนกระเด็นเลยสัตว์
火の玉の術。
ตรงกลาง โดนให้หมด เออเหี้ยหาย ข้างล่างไม่มีใครบวกได้ทั้งนั้น
お。
火の玉の術。
มา จัดเลย เออ โอ้เก็บหมดปั๊บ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 หายเย็ดเค แป๊บเดียวหายหมดเลย ดีนะเอาพลังลูกไฟเคลียร์ไว้ หายไปเยอะเลยอ่ะ กินยาเข้าไป จะได้สปินได้นานๆหน่อย โอเคผมต้องขึ้นทางนี้ โอเค ไป ไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เอียงมานี่เอียงมานี่ เออ แล้วผมก็ต้องไต่ขึ้นกำแพง เอ้ยเหี้ยร่วง ตอนนี้ขึ้นได้ไหมเอ่ย เสียเวลาเลยพ่อลงมาแล้วเนี่ย อ้าวตะปูระบาย สวย มีไว้ก่อน ทางนี้จะขึ้นได้นะผมว่า ไม่น่าจะสูงเกินไปหรอก โอเคได้ สวยครับ ขึ้นได้นี่ก็สบาย ไม่ได้ สูงเกิน เหี้ย ชิบหายละ รีบขึ้นไป รีบขึ้นไป ไม่ได้ โอ้ต่อไปอย่างนี้ เอ้า โอเค อ๋อ โอเค ผมรู้ละ เห็นทาง เห็นทางละ ลองไปขึ้นทางนู้น เออ โอเค โอเค ไป โดดไป เห็นละ เห็นละ ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้ เออ โอเค ทีนี้ก็ ตรงไหนวะ ที่มันขึ้นได้ แป๊บนึงนะ ตรงนี้ปะ ขึ้นได้ไหม โอเค ขึ้นได้ ว่ะ ขึ้นไป ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเอ่ย เอ้ย ไม่ได้ โอเค ได้ละ เสียงยังกับ Dead Silence เอ้ย ไม่ใช่ Dead Silence ดิ Siren Head เออ แม่ง คล้ายๆกันนะ อ๋อ ข้างล่างนั้นใช่ไหม เอาไงดีเอ่ย มาตรงนี้ ไต่ไป drop ลง ล่องหนก่อน ไม่เห็น โอเค ผ่านเท่าที่ อันนั้นได้แล้วกันเท่าที่ได้ ไม่อยากบวกเยอะล่องหนไป โอเคผมไต่ขึ้นไป ผมไม่อยากเสียเวลาไง ไปครับผมลุยฮะ ว้าว โอเค มานี่ทรงตัวทรงตัวโอเค โอ้ยธนูเต็มเลยทุกคน จะไงดีเอ่ย มีวิธีเข้าไปอยู่นะ แบบนี้ไงถ้ามันถึงอ่ะ ถึงไหมไม่ถึงไอ้เหี้ยไม่ถึงไม่ถึงไอ้ไม่ถึง ถึงแล้วโอเคปับปับเรียบร้อย โอเค งั้นนะใช้บั๊กให้เป็นประโยชน์ หนึ่ง ปับปับเรียบร้อย เฮ้ยเหี้ยหลบ วิ่งขึ้นไปฟัน อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ตาย โอเคปล่อยหมูป่ากัน โอเคเรียบร้อย มีข้างหน้าอีก งั้นเดี๋ยวปลดปล่อยพวกข้างล่างให้หมดก่อน โอเค ตรงนี้เป็น กล่องนี่เอง โอเคโอ้ยาเพิ่มมานาสวย แมวน้อยมา ขึ้นไป ขึ้นไป อ๋อนี่ไงเจอละ โอ้ยโดนไฟ ร้อน เก็บไปเก็บไป ตายเรียบร้อย ผมล้างกล้องบอมวิ่งผ่าน ไม่เห็นไม่เห็น ขอบอมอีกรอบ ไป เอ้ยเหี้ยขึ้นไม่ได้ เอ้ยอะไรเนี่ย ขึ้นดิ ไป โมกบอมอีกรอบนึง ไม่โดนเว้ย โอเคข้างล่างมีเยอะผมไม่อยากวอก เยอะว่าเยอะเหี้ยเลย ส่งตัวส่งตัวส่งตัว โอเค รอด มา ทีนี้ก็สู้กับบอสข้างใน บอสตด มันเป็นบอสที่เหี้ยมากเลย มาเอียงซ้ายเอียงขวาไปส่งตัวไปครับผม มาบเรียบร้อย ทางนั้นไปไม่ได้นะ มีแต่ อะไรอ่ะ มันกั้นไว้อ่ะ หาย มาละ มาละ โอ้ลบ 1 2 3ตาย โอเค ไปเลย ในขณะมีกล่องเปล่าไม่รู้ มันก็ปล่อยแม่งไป เอาเฮ้ยมันให้ผมไปแล้วว่ะ มันให้ผมออกเกม โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยว นี่ โอเค ฆ่าบอสก่อนฆ่าบอสก่อน ไม่แยกพานนะผม พานเดียวกันนี่แหละ ตดเหม็น ตดเหม็น <laughs> โอ้ มองหน้ากูทำไมเนี่ย ตดมาแล้ว มาเลย ตดเหม็น หลบ วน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  มาแล้วตดมาแล้วตดมาแล้วหลบ ถีบ คลิกขวา เป็นบารัว คลิกเมาส์ซ้าย นั่นแหละ หลบหลังเสา ตรงนี้ก็พอ ตดมาไม่โดน อ้วไอ้เหี้ย ไม่ได้ดูจังหวะตดมันเลย โอ้บอม แทงไว้ นั่นแหละ มันจะตดบ่อยหน่อยตรงเนี้ย หลบมาก่อน มาแล้วแม่งเป็นก้อน อ้วไอ้เหี้ยแม่งไกลชิบหาย โดดโอ้ยไอ้เหี้ยไม่หลบไม่ได้ โอ้โห จังหวะแม่งยากว่ะ โอเค โดด ได้อยู่ โอเค มา สมมติบอม ลองหนไปแล้ว ลบ มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เหม็นเหม็น แทงหน้าไป เรียบร้อยตาย ตดแตก <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เอื้อ อุ้ยหลบ อุ้ยแม่งเอ้ย ขี้เหม็นจริงๆเลย ปราสาทโชกุน
Halt! Oh, it's you.
แกอีกแล้ว
We've come with important news for our master.
เราพบ
Again? Hope it's good news this time.
ข่าวดี เอาข่าวดีมาบอกท่าน
Oh, hello there, dear warlord. We've got news from the Night Castle.
Good news this time, I presume.
Well, <laughs> not that good, I'm afraid. Things sort of got a bit too smelly.
What?
อะไรนะ
But it wasn't my fault. It was them. They didn't follow my orders.
You imbecile!
เรียบร้อย
I've had enough of this ninja and his friends, but their end will surely be unavoidable. We will get him into deep water this time, and he will flush away.
บอสตัวใหม่ โอเคเจอกันคลิปหน้าผม